I'm gonna build me a rat rod with flathead motor,
สวัสดีครับ วันนี้ Max Rider ก็มีรถมาแนะนำเป็นฮาร์เลย์รุ่น Touring นะครับ
rain rail scraping the ground.
Road Glide ปี 2006 นะครับ
I'm gonna build me a rat rod with a flathead motor so my baby and me can cruise
ราคาเต็มอยู่ที่ 599,000 บาท เงินดาวน์ออกรถนะครับ 179,700 บาท
Gonna build me a rat rod,
ผ่อน 36 งวด
maybe a Hemi, Buick nailhead or a 409.
14,706 บาท ผ่อน 48 งวด
Really doesn't matter what I have between the rails,
11,591 บาทนะครับ
long as she rips up the asphalt all the time.
รุ่น นี้ก็ เป็น the best ของฮาร์เลย์ในตระกูล Touring นะครับผม หรือหลายคนเรียกว่าปลา
I'm gonna build me a rat rod with silver bell drop
ดุกนะครับ ทะเบียนแท้นะครับคันนี้
44 spindles, wire wheels,
ออกรถเนี่ยสามารถเดินทางได้เลยนะครับผม
set of Coker wide whites, tiny little small ones,
ถ้า คุณกล้าเป็น หนี้คุณได้ขี่แน่นอนครับ ของแต่ง คันนี้ก็มีกระจกมีปลอกคันเร่งมีเบาะนะครับ
great big monster tall ones at the heel.
แล้วก็มีท่อนะครับผม ท่อตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเสียงดีมากๆนะครับ เป็น ท่อที่นิยมกัน
I'm gonna build me a rat rod with a flathead motor.
ในตระกูล Touring นะครับผม ท่านใด สนใจแวะมาดู
I can get myself up out of bed.
ได้ที่ Max Rider Shop นะครับ วิภาวดีรังสิต 12/1 ติดต่อที่เบอร์
My boss left a
083 078 5450 นะครับผม Max-Rider Shop ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ